สาไปแล้วครับ สาไปแล้ว โอ้ เล่นใหญ่เลย
มานี่มานี่จ้า
ถอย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  อย่าไปทำยายอย่าไปทำยาย อย่าทำยายอย่าทำยาย
โอ้ ยายก็ยายเหมือนกันเนอะ
<laughs> ยายไม่รู้จักสุพรรษานะครับสุพรรษาไม่ทำอะไรนะครับ เพราะว่าแถวนี้สุพรรษาคุม ช่วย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  ช่วยป่วนแล้ว ช่วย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 
สามานี่สา สามานี่สา
โอ้ไปขโมยอ้อยลูกเล่น <laughs> พอแล้วพอแล้วเอามาให้มันเดียวพอมามา
มาลงมา
มีการไปขโมยอ้อยเฉยครับไม่รู้ไปเดินไปทำอะไรไปขโมยอ้อยเขา โอ้ยขอเขาเลี้ยงนั่นน่ะ เออเห็นไหมลุงเรียนจับโจรเห็นไหมเนี่ย ได้ยินเสียงไหมนะ เออ ไปขโมยอ้อยเขาอ่ะ ไปไปพี่ฟิล์มกลับบ้านแล้วไป ไปไปเขาไม่เล่นแล้วไป ค่ำแล้ว ขโมยน้อยนี่ ไปวิ่งไป ไม่ยอมไปกับพี่ฟิล์มนะครับพี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้วโน่นน่ะ เออไปแล้วเอ้ยเร็วเร็ววิ่งหนีแล้วพี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้วเร็วเร็ววิ่งทันไหมวิ่งทันไหมวิ่งทันไหมเร็วหน่อยเร็ว เร็ว วิ่งวิ่งหนีวิ่งวิ่งหนี วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว เย้ทันแล้วไปก่อนค่ะถูก่อน ไปแล้วพี่ฟิล์มวิ่งหนีแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะในช่อง
โอ้ช่างเถอะ
Family สีทับไทยนะคะ วันนี้ก็ ฝึกฟูจินะคะ ทำอะไรคะคุณปู่
ใส่แยง
ใส่แยงช้างนะคะ
ครับ จะได้ออก การออกงานวันเสาร์อาทิตย์
นี่มัน ตรงเชือกมัดหนามันอยู่ข้างหลังเลยจำไม่ได้ เชือกมัดหนามันอยู่ข้างหลัง จำได้ไหม
ก็
เออ
ต้องฝึกไว้นะคะ
อันนี้อยู่นี่ซื้อมาให้น้อย
ต่อไปก็จะให้ฟูจิเป็นคนดูแลพายงามนะคะ
อันนี้ก็อยู่ข้างหน้า
คุณพ่อก็จะดูแล พ่อใหญ่นะคะ ก็จะแบ่งกันดูแลแต่ละเชือกนะคะ
ไม่ใช่สีฟ้า
ฟูจิจะดูแลพายงามกับยักษ์น้อยนะคะ ส่วนควานปาล์มก็จะดูแลพี่มงคลกับน้องต้นอ้อนะคะ ก็จะแบ่งกันดูแลแต่ละเชือกนะคะ
หลายคน
หืม อันนี้มันอยู่ข้างหน้านี่นี่นี่ เนี่ยตรงนี้เองสังเกตตรงนี้นี่ กลับที่หน้าขึ้นแล้วพวกนี้กูเนี่ยลงกลับที่หน้าเถอะเนาะ
มาตับบ่ละ
กลัวมันเย็นไหม ไม่รู้กับพ่อ เราดูพ่อก่อน
ฮะ ดึงมาข้างหน้าอีกเออให้มันเสมอเสมอกันเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอา เดี๋ยวเอาตัวอยู่
เพียงปล่อยมาดิ
แต่อันนี้ก็วางชุดไปด้วยนี่ เออ ว่าไว้เรื่องนี้ว่า มันมันนี่
ไปซื้อตรงนั้นแหละ
มันผิดบอกไม่ฟังเลยเนาะ
เอ่อยักษ์น้อยเห็นฟูจินะคะ ก็อยากใส่แยงบ้างแล้วนะคะ ใช่ไหมยักษ์
มันมี สัญลักษณ์ของมันตัว จับเรื่องเสมอคนที่มันให้เสมอเลยนี่นี่
ไง
นี่ข้างๆเนี่ยเห็นไหม
คุณปู่ก็มาคอยดูนะคะ คอยบอก
ลื้อทำไมกล้องลื้อทำไม ลื้อทำไมล่ะ
จินั่นมันพลิกนั่น
เห็นมันเตือนออกมาไหมแผ่นพรมน่ะเข้าใจไหม
เนี่ยง่ายยกออกก่อนนะ
มองเห็นไหมนี่
ยกออกก่อนเออ
เออเห็นไหม เห็นมันเตือนออกมาเออจับอย่างนั้นแหละเออจับดึงมาเสมอก่อน
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ
เออ
ก็มีผิดบ้างถูกบ้าง
ไม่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 ต้องโยนไปข้างหลังเยอะหรอก ข้างหลังมันจะพับขึ้น
โอ้ยักษ์น้อย
โอ้ลืมมองนะ
รอยยักเราเจ้าจี้ไม่ นะครับที่งามย่วง อางาเบียงาน อางานยักษ์ไฟเซอร์คนก็อางานเคยบุตรโล อยากอยากออกงานนะครับยักษ์น้อยอยากออกงาน
พอละพอ
แต่ว่าพี่จิไม่ขี่ผมแล้วเหรอ
อืม พอ
โอ้ยพี่จิเขาขี่เหมือนเดิมแหละครับรูปรอ
อ่า อ่า
นายแค่ทุกข้างผมบอกดู
ฮะ
ดูใหม่สิ
พอแล้ว
ก็มาฝึกควานใหม่นะคะวันนี้
ตอนเย็นต้องมาใส่ทุกวันเด้อ เพราะว่ามีงานที่หนึ่งสอง จะไม่ยุ่งนะเพราะว่าพ่อไปเช็คพ่อใหญ่ เดินชิด
เอามือจับเอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะมาข้างหน้าอีกแล้ว ดึงมาข้างหน้าอีก
ถอยหลังยิงขึ้นนี่ เออ
อ๋อ
ดึงมาดึงมาอีกนิดนึงทางขวาขวาดึงมาอีก พอพอ
แม่จับกล้วยบอกแล้ว นั่นแก
หึ
จับกล้วยบอกเลยพอดี
วะ
จับบางกล้วยเลยพอดีไป
โอ้พอดีเนาะ ทางไหน เชือกแดงจะอยู่ทางนี้นี่
ทางขวาละทางทางซ้าย เออ
หรือถนัดผูกซ้ายบ่
หัดปลูกยังไงก็ปลูกไปเลย
ถนัดผูกก็ซอย อืมเชือกแดงอยู่ฝั่งขวา
อืม
เออ ทางไหนปดปดเออปดข้าม
ข้ามเร็ว
ข้ามไป กระดิกขาเดินกระดิกไปเออดึงมาหน้าไปเออเฮือว่ะเฮือกี่ว่ะเฮือกี่ว่ะ
อ๋อ
ทำลง
เฮือเออ
อ๋อ
เฮือกี่เนาะ นั่นหน้าไปทำไม
จำห่างวงแล้วใช่ว่าละเออ
ใครวิ่งห่างจะดูไหมเนาะ
เอ๊ะห่างแล้ว
ทำไมกันเนี่ยเนาะ เออ
ดึงนั่นขึ้นก่อนเออเออ
จับไว้
จับไว้ ดูดูให้ให้พ่อยังบอกว่าเสมอเสมอตรงไหนจะพอมัดก็มัดเลย
เนาะดึงดึงเด็กนี่ขึ้นมาอีก
เออ เล็กดึงเล็กให้มันเสมอกัน
เออดึงมา
อืม
พอพอพอ
พอ
ดึงขึ้นดึงขึ้นมา พอแล้วก็ดึงเหล็กทางทางนี้ดึงเหล็กให้ขึ้นอีกนิดนึงให้หัวมันเสมอกัน เสมอระวัง พออ้าวสัดเลยไง
อ๋อมัดเลย
มัดยัง สอดไล่สอดใต้เหมือนเดิมสอดใต้ก่อนให้เชือกมันสุดก่อนเชือกยังยาว ไม่ใช่สอดใต้เนี่ย
สอดสอดเล็กนะ
เชือกมันยังยาวอยู่
อืม สอดไปรอบสองรอบอีกก่อน
สอดลงมาที่เดิมอีกสอดใต้อีก
รอบรอบสองรอบอีกก่อนเออ
สอดจากข้างหน้ามาแม่เออ นั่นแหละ อืม สอดเออสอดมา เอาเอาเอา ได้อีกรอบนึงนี่เอากด เร็ว เออ ไม่ตรงไม่เป็นไรเพราะมันมีคนช่วยจับเอาดึงดีเอา มัดวะ สอดตรงไหน ก็สอดนี่ไง สอดเข้าเข้ามาตรงนี้ นี่วุ้นเนี่ยสดแน่ๆ เอา ดึงดึง
ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
ระวังระวังคอตก จับคอไว้ก่อน อ้าว พร้อมแล้วยังขึ้นเลยครับ เอาขึ้นไปเลยพี่ฟิล์ม supansa ไม่ลองไม่ต้องลองตามลูก อ่าตอนนี้ ฟูจิก็ได้ ใส่แยงเองเลยนะครับผม
ฮัลโหล
โดยให้พี่ฟิล์มขึ้นขี่นะครับ เพราะว่า จะมีงานวันที่หนึ่งสองนะครับออกคู่กับพ่อใหญ่นะครับ ก็ เลยฝึกให้ ฟูจินะครับ ใส่เสลียงเองเลยนะครับผม แต่ว่าsupansaนี่สิครับโอ้โห โวยวายลั่นเลยครับ นับจากวันนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่หนึ่งนะครับต้องซ้อมทุกวันนะครับผม อ่าเดินไปเลยครับเดี๋ยวให้น้องฟิล์มไปลงที่เกย โรงงานกระดาษ ภาพสวยงาม มาดองอาจมากเลยครับผม อ่ามีความรู้สึกยังไงครับได้ใส่แยงเองวันนี้
ก็รู้สึกดีใจครับ
โอ้ ดีใจใช่ไหม ครับผม เขาบอกว่าเขาดีใจนะครับเราก็ดีใจกับเขานะครับ ควานช้าง พลายงาม พาพี่ฟิล์มไปลง ที่เกยเลยครับ
ไม่เคยพ่อ
เกยเขาเลยด้านหน้าบ้านเลยเพราะว่าตรงนี้เขาเอาออก ขี่ไปเลยครับ น้องฟิล์มเป็นไงบ้างครับ
สบายค่ะ
สบาย อ่ะช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย
โอ้ย
อ่ะขี่ไปเลยครับไปลงที่เกย ไปแล้วครับ มาแล้วนะครับตอนนี้พลายงาม เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มลงก่อนนะครับผม ฟูจิก็จะได้ขี่ช้างไปต่อนะครับ อ่าตอนนี้ก็ซ้อมๆไว้ก่อน พลายงามเทียบสวยมากเลยนะครับ เป็นช้างที่แสนรู้ อ่าพี่ฟิล์มลงมาปิดคลิปก่อน นี่ เอาถอยหลังไปหน้ารูปหมอเท่าครับนี่ เดี๋ยวคุณพ่อ train ให้นะครับ อ่าถอยหลังตรงๆไปครับถอยหลังตรงๆไป เออตรงนั้นตรงนั้นนะพอดีเลยอ่าอ่าน้องฟิล์มน้องฟิล์มเดินออกมาครับอ้าว สวยครับอ้าว
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะ
ยังไม่ได้พูดเลยเร็วแต่
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้เร็วมากเลยเอาโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe เราด้วย ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้พวกเราก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับเอาคุกเข่าด้วยสวยๆรอๆเสียงคุกเข่าลง อ่าดีบ๊ายบายครับสวัสดีครับ อ่าไปเลยฟูจิ อ้าว เดินเที่ยวต่อนะครับแม่แม่ โอ้ยเด้นาง